สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลของพระพัฒน์บุญยกาโมกับเหรียญรุ่นมหากาฬครับ ปี 2563 นะ รูปแบบเหรียญเนี่ยเป็นรูปแบบเหรียญ เสมาพิมพ์เต็มองค์นะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะ ด้านล่างก็โอ้โหคล้ายๆหนุมานพระพลายนะครับ โอ้โหด้านหลังก็จะเป็นนี่ โอ้โหพระนารายณ์หรือเปล่าเนี่ยอยู่บนราชรถใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ปี 2563 นะครับ รูปแบบเหรียญเนี่ยสวยมากเลยนะครับ เขียนชื่อรุ่นด้านบนว่ามหากาพย์ด้วยมหากาฬใช่ไหมครับนี่ และรุ่นนี้นะครับนี่ครับกล่องรายการรุ่นเนื้อนะครับ เป็นกล่องสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ กับเหรียญมหากาฬนะครับ ปี 2563 รุ่นนี้ช่างเอกเมืองเหนือเป็นคนแกะบล็อกโอ้โหแกะบล็อกได้คมมากเลยเห็นไหมครับ โอ้โห มาเดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างก่อนรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนนะถ้าดอเด็กก็คือเนื้อทองแดงนะครับลอลิงก็คือเป็นหน้ากากนะครับ เป็นงานหน้ากาก ทองเหลืองหรือชุบทองนี่นะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงอาบเงินนะครับ หน้ากากชุบทอง ซุ้มแดงขอบเขียวครับโอ้โห สวยมากเลยอีกหนึ่งเหรียญที่ตัวอย่างเมื่อกี้นี้อีกหนึ่งเหรียญก็จะเป็นโอ้โหอันนี้ โอ้โหเนื้ออะไรมาดูข้างหลัง เนื้อทองแดงรมดำครับ หน้ากากชุบทองโอ้โหนี่ครับเนื้อทองแดงรมดำ โอ้โหความคมชัดเส้นสายนะถือว่าโอเคเลยนะครับ ความสวยต่างๆก็เดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างกันสักหน่อยครับสำหรับรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปี 2563 นะครับ นี่ครับจะมีรูปแบบของพวกเนื้อเงินหน้ากากทองคำด้วย เป็นเงินลงยาพื้นฟ้าซุ้มน้ำเงินขอบแดง ลงยาลังชาติ พื้นเขียวพื้นน้ำเงินนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเงินลงยาชมพู ลงยาลายเสือ แดงขอบน้ำเงิน แล้วก็ลงยาพื้น ม่วงนะครับนี่ช่างเอกเมืองเหนือนะครับ ส่วนใบรายการใบรายการก็มีทั้งรายการจองด้วยนะครับ รายการจองเนื้อเงินตอนนั้นก็อยู่ที่ 2,200 บาทนะครับ ถ้าเงินหน้ากากทองคำก็อยู่ที่ 5,500 บาท เนื้อ3กษัตริย์ลงยานี่ราคาจอง 400 บาทนะครับ ส่วนชุดกรรมการก็มีจัดสร้างที่ 199 ชุดนะครับ ราคาจอง 2,000 ก็จะเป็นเนื้อนวะ เนื้อสัตตะ เนื้อฉนวน เนื้อทองทิพย์รับทั้งหมด 5 เหรียญ นะครับไม่รับทั้งหมด 5 เหรียญโอ้โหนี่รายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะครับ จัดสร้าง ที่ทั้งหมด 200 ลังนะครับ ราคาจองอยู่ที่ 170 บาท 1 ลังการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ1เงินลงยา1นะครับ นี่อันนี้ก็มีรายการแถมยกลังนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองประธานลงยาลายเสือแจกศูนย์แล้วก็ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นทองแดงมันปูก็จะเป็นแจกในพิธีนะ 1,300 เหรียญจัดสร้าง 200 ลังนี่ มาดูใบรายการ นะครับนี่ใบรายการแต่รุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ก็มีเนื้อนวะนี่ โอ้โหนวะลังละ1เหรียญมีแค่400เหรียญเองนะครับ นี่นวะลังละ2เหรียญเนาะมีนวะชุบทองกับนวะยาแดงแล้วก็นี่ รายการต่างๆนะครับเมื่อกี้นี่ที่เราดูกันก็จะมีนี่ครับ ทองประธานอาบเงินลมดำ หน้ากากแล้วก็นี่ครับทองแดงอาบเงินเห็นไหมครับนี่ทองผิวลุ้งต่างๆเยอะสุดก็จะเป็นเนื้อทองแดงฉนวนเนาะหน้ากากทองประธานโค้ด9รอบอันนี้ไว้ลุ้นทองคำเนาะ จะสร้าง 1,000 เหรียญนะครับก็จะประมาณนี้ ของใบรายการโอ้โหความสวยก็ถือว่า โอเคเลยนะครับความสวยเนี่ย ลงยาแบบเต็มสูบจริงๆนะครับถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยของปี 2563 เลยนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญนะครับหรือ ทัก Line ID Line ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ